ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ พี่น้องคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ห้ามพลาดพี่น้องวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้พี่น้องคะเป็นงานชมฟรีตลอดทั้งงานเลยนะคะ อยู่ที่งานงิ้วอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อจ๋าลูกจ๋าสิได้ไปพบพ่อกับหมอลำเสียงวิหกเต็มวงพี่น้อง เป็นงานงิ้วเป็นงานชมฟรี ผู้ใดอยู่ไกลอย่าลืมอย่าพลาดถือว่าเป็นความโชคดีหรือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ แต่ถ้าผู้ใดอยู่ไกลไปบ่ฮอดไปบ่ถึงกับมีไลน์กลุ่มปิด เชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิด เพื่อที่จะได้ชมพ่อจ๋าลูกจ๋ากับทีมงาน องค์กรหมอลำเสียงวิหกสุขูสุคนพี่น้องคะ บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ถือว่าเป็นอีหยังที่เกินคุ้มมากๆสำหรับงานนี้พี่น้อง แล้วเราก็สิได้พบพ้อกับศิลปินหลากหลาย ครบทุกคนพี่น้องคะสำหรับงานนี้เป็นโอกาสดีของแฟนคลับ เอฟ ซี เพราะว่าช่วงนี้สำหรับหมอลำแล้วก็เป็นอีหยังที่หาเบิ่งได้ยากให้วางซั่นพี่น้อง ดันอ่าสิมีบางพื้นที่บางหม่องเท่านั้นที่เพิ่นสิอนุญาตให้มีการจัดงาน แต่นี่เป็นความโชคดีของพี่น้องทางอุดร แถวอำเภอบ้านผือใกล้เคียง อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจอ๊ะอาย สกุณาพร ไปเบิ่งความเก่งความสามารถไปเบิ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋า ยิ่งช่วงนี้พี่น้อง อ๊ะอาย สกุณาพรเนี่ยเสิร์ฟความเก่งความสามารถ เสิร์ฟหลายๆรูปแบบหลายๆเวอร์ชั่นภายในตัวของน้อง ให้พี่น้องได้เห็นในหลายรูปแบบ อ๊ะอาย สกุณาพรกำลังเติบโตกำลังเป็นสาว ขึ้นเคียงข้างกับพ่อจ๋าแสดงนำกันนี่พี่น้อง เป็นอีหยังที่สวยงาม สูงพอสิเกือบเท่าพ่อเพิ่นแล้วเด้พี่น้อง แล้วซุมื้อนี้อีหล่าก็แฮ่งเก่งขึ้นหลาย ความสามารถเพียบพร้อมบ่ว่าสิเป็นการร้องการรำการโชว์ต่างๆ บอกได้คำเดียวว่าบ่ผิดหวัง อ่า สกุณาพรไม่เคยทำให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวัง ในหลายๆการโชว์หลายๆรูปแบบ ขึ้นมาโชว์ในการรำก็บ่ทำให้แม่ๆผิดหวัง ขึ้นมาเป็นตัวร้ายก็ร้ายอย่างสุดๆ ขึ้นมาเรียกน้ำตาก็ทำเอาแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี น้ำตาท่วมจอคือกันพี่น้อง แล้วขอบอกว่าเสียงวิหกเป็นอีหยังที่คัดสรรศิลปินได้อย่างดี ทุกคนในองค์กรแสดงได้ดีแฮงพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกทุกๆตัวละครของเสียงวิหก ไปดูพระเอกโอ๊ตฉลองชัยในอีกหนึ่งบทบาท ไปเบิงแพรวธิดาในอีกหนึ่งบทบาท หลายๆคนพี่น้อง เขตศิลสิทธิ์หรือหลายๆคนที่เฮาบ่เอ่ยถึง น้องดนธนาดลศิลปินหลากหลาย ขึ้นไปพบพ้อพี่น้อง เต็มเวทีอย่างแน่นอนค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ อยากบอกพี่น้องว่า อย่าลืมช่วยสนับสนุน ช่วยซื้อบัตรไลฟ์กลุ่มปิดในครั้งนี้ด้วย บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท สิได้มีอ่าเป็นงานฟรีพี่น้องมื้อแลงแต่ผู้ใดไปบ่ได้ก็อย่าลืมซื้อบัตร บัตรกลุ่มปิดก็จะเป็นอีกหนึ่งแรง support ให้กับองค์กรได้เดินหน้าได้ต่อไปอีกจังซี่แหละพี่น้องเป็นการช่วยเหลือเป็นการสนับสนุนนั่นแหละพ่อจ๋าด้วยบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้วางสันเพิ่นเป็นคนดีนั่นแหละพี่น้องคะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประโยชน์ส่วนรวม เป็นคนมักทำบุญ เมื่อบ่โดนนี่เพิ่นก็ได้ทำบุญอ่าทำบุญใหญ่นั่นแหละ บุญวันเกิดที่ที่มีอ่าซอฟ้ายกช่อฟ้านั่นแหละพี่น้องถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นมหาบุญที่พ่อจ๋าได้นำพาองค์กรแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะได้ทำผ้าป่าถวายแก่วัดทำอ่าประโยชน์ต่อส่วนรวม นี่คือสิ่งดีงามที่บอสนกพงศกร แล้วก็ย่านุบอสนุด้วยนะคะ ที่เพิ่นได้อ่าซอยกันจัดทำขึ้น เป็นวันเกิดที่ยิ่งใหญ่เป็นวันเกิดที่อ่าเป็นมหาบุญ เป็นอีหยังที่หลายๆอย่างมีแต่สิ่งดีๆค่ะสำหรับมื้อนั้นที่ผ่านมาเนาะไปเว้าเรื่องที่ผ่านมาแต่เราก็ชื่นชมในตัวผู้บริหารอย่างบอสนกพี่น้อง เพิ่นมีสำหรับบอสนกพงศกรแล้วพี่น้องคะเพิ่นมีอีหยังหลากหลายในตัวที่มีความสามารถพิเศษมีความหลากหลายนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมักในการทำบุญ บุญกุศลที่เพิ่นได้สร้างได้ทำกะพาเพิ่นเจริญรุ่งเรืองพาองค์กรของเพิ่นไปได้นะคะ แล้วสิ่งที่บอสนกเพิ่นได้พาลูกพาละเต้า เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดในชีวิตบางเทื่อน้องๆในองค์กร บางเทื่ออาจจะบ่มีโอกาสได้เฮ็ดบุญใหญ่แต่อยู่กับบอสนกพงศกรอยู่ในองค์กรเพิ่นก็เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่อะพี่น้องทำเป็นเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ได้สร้างบุญใหญ่ร่วมกัน เป็นบุญเป็นกุศลรวมกันพี่น้องแล้วมื้อแลงคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ห้ามพลาด ขอย้ำอีกทีนะคะ พี่น้องคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดที่เข้ามาบ่ทันได้ยินนะคะยายสิทธิ์ขอบอกอีกว่าเป็นงานงิ้วอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีเป็นงานฟรีอย่าลืมไปเบิงค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลแต่ ผู้ใดไปบ่ได้อยากสนับสนุน ก็มีไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ เชิญชวนสนับสนุนให้กำลังแรงใจ พ่อจ๋าลูกจ๋ากับทีมงานนะคะ เป็นแรง support อีกแรงหนึ่งที่จะทำให้ศิลปินหรือว่าผู้นำองค์กรเพิ่นสิได้มีแรงเดินต่อนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอีหยังที่ถือว่า วงการช่วงนี้วงการหมอร้องหมอลำพี่น้องคะก็มีอีหยังที่แบบเซอร์ไพรส์บ่อยมากบ่แม่นเฉพาะวงใดวงหนึ่ง คือทั่วถึงกันแทบทุกวงได้รับผลกระทบนะคะ บางงานจั่งซี้พี่น้อง เห็นเพิ่นลง เห็นใจเพิ่นอีหลีค่ะสำหรับวงการหมอร้องหมอลำก็ได้รับความกระทบนะคะ บางวงไปฮอดหม้องแล้วจั่งซี้พี่น้องตั้งเวทีแล้วก็มีคนมาสั่งให้ยกเลิกงานจั่งซี้การโยกย้ายการเดินทางแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายเด้พี่น้องใช้เงินทั้งนั้นเติมน้ำมูกน้ำมันอ่ารถเรือเก้าคันสิบคันสิบคันสิบกว่าคันพี่น้องเป็นเงินเป็นแสน กับการเดินทางการโยกย้ายแต่ละเทื่อไปฮอดบ่ได้แสดงพร้อมจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่แหละมื้อนี้ก็เลยออกมาเชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี ซื้อบัตรกลุ่มปิดสนับสนุนพ่อจ๋าพงศกรน้องอ๊ะอาย สกุณาพรด้วยนะคะ ในงานงิ้วอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่น้องสิได้เบิ่งศิลปินหลากหลายครบวงเต็มวงอาญะพี่น้องคะค่ำคืนนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ